สวัสดีค่ะ อันนี้ที่จอมเทียนนะคะ จอมเทียน อาศัยหมาอยู่ ให้พี่โก้พี่กี้อยู่ เป็นรีสอร์ท
เดี๋ยวเราถามแม่เดี๋ยวเราพิมพ์ไปบอก
สั่งอาหาร
สวัสดีค่ะ
สั่งอาหารค่ะ
จ้าทานอะไรดีเอ่ย
เอา pork steak เฟรนช์ฟราย
Pork steak นะ
ค่ะ เฟรนแล้วเฟรนเฟรนช์ฟรายให้เขา
เฟรนช์ฟรายมันมีมาอยู่ในจานอยู่แล้วนะคะ
โอเค แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ข้าวไหม
ผัดวุ้นเส้นด้วย
จ้ะ
แล้วก็
วุ้นเส้นอะไรครับเป็นเนื้อสัตว์เลย
อ่า ผัดวุ้นเส้น อ่า ไก่ก็ได้
ไก่
ค่ะ
ข้าวไหมครับ
อ่า เอาข้าวผัด ข้าวผัด อ่า ปูจานหนึ่ง
ปูไม่มีจ้ะ
ไม่มี เอาข้าวผัด ข้าวผัด อ่า อะไรก็ได้ ไก่ก็ได้
ไก่เนาะข้าวผัดไก่ข้าวผัดไก่ผัดวุ้นเส้นไก่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อืมค่ะ แล้วก็ยำวุ้นเส้น
แล้วก็ยำวุ้นเส้นเผ็ดได้ปกติ
ไม่ไม่เผ็ดนะคะ เอาไม่
ไม่ใส่พริกเลยหรือว่าใส่นิดเดียว
ใส่อยู่ ใส่นิดเดียว
โอเคยำวุ้นเส้นเป็นหมูสับทะเล
ค่ะ ค่ะ
โอเคทะเลยำวุ้นเส้นทะเล
ค่ะ มียำหนึ่งสอง
มียำมีข้าวผัด
สามสี่ห้าหกโอ้
มีไก่
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ผัดเม็ดมะม่วง
ผัดวุ้นเส้น
มีผัดวุ้นเส้นไก่แล้วก็มันห้าอย่างอะไรอีกอย่างหนึ่ง
สเต็กหมู
ไม่กับข้าวอะมียำวุ้นเส้นเนาะใช่ไหม
ยำวุ้นเส้นข้าวผัด
ยำวุ้นเส้นทะเลข้าวผัด
ผัดวุ้นเส้น
อ่าไก่ผัดเม็ด
ไก่ผัดเม็ด
แล้วก็ผัดวุ้นเส้นอ๋อมีแค่นั้นแหละมีสี่
ค่ะ สี่ แล้วก็
แล้วก็ไก่ไอสเต็กหมู
ค่ะ
ข้าวผัดไก่
ค่ะ
ข้าวผัดไก่ข้าวผัดไก่นี้เป็นจานปกตินะ
ค่ะ โอ้
สักครู่ค่ะ
กินสองคน กินเยอะจัง
เขาจะเขาจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่เขาจะเอาห้องใหญ่เพิ่มให้ราคาเท่าไหร่
กลัวที่สุดก็คือสระว่ายน้ำ <laughs> กลัวที่สุดก็คือสระว่ายน้ำนี่แหละเพราะอะไร อ่า สะอาดเกิน โอ้ย พี่แมจี้ พี่แมจี้ครับ พี่แมจี้ครับ พี่แมจี้กับพี่โก้ครับ พี่โก้ครับ พี่โก้ครับโอ้ย พี่โก้ครับ อืม พี่โก้ครับ